คณะศิลปศึกษา เป็นคณะวิชาหนึ่งของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม มีหน้าที่ในการจัดการศึกษาเพื่อผลิตครูทางด้านนาฏศิลป์ ดนตรี และคีตศิลป์ ทั้งไทยและสากล ให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการและวิชาชีพ มีคุณธรรมเพื่อการอนุรักษ์ สืบสาน สร้างสรรค์ ศาสตร์แห่งศิลป์ ปัจจุบันคณะศิลปศึกษา ได้จัดการเรียนการสอน หลักสูตรศึกษาศาสตรบัณฑิต ห้า ปี เริ่มเปิดการศึกษาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยรับผู้สำเร็จการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรชั้นกลาง จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ และผู้สำเร็จการศึกษา ระดับมัธยมปลาย จากสถาบันการศึกษาทั่วไป ใช้ระยะเวลาในการศึกษารวม ห้า ปี อีกทั้งได้ขยายโอกาสในการจัดการศึกษาสู่ห้องเรียนเครือข่ายในวิทยาลัยนาฏศิลป์ส่วนภูมิภาค รวม สิบเอ็ด แห่ง การจัดการเรียนการสอน คณะศิลปศึกษา แบ่งการเรียนการสอนเป็น สี่ ภาควิชา ได้แก่ หนึ่ง ภาควิชาศึกษาทั่วไป สอง ภาควิชาการศึกษา สาม ภาควิชานาฏศิลปศึกษา สี่ ภาคดุริยางคศิลป์ศึกษา ภาควิชาศึกษาทั่วไป มีหน้าที่จัดการเรียนการสอน ในหมวดศึกษาทั่วไป แก่นักศึกษาคณะศิลปศึกษา คณะศิลปนาฏดุริยางค์ คณะศิลปวิจิตร ภาควิชาการศึกษา มีหน้าที่จัดการเรียนการสอน ด้านวิชาการศึกษา และการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู แก่นักศึกษาคณะศิลปศึกษาทุกสาขา ภาควิชานาฏศิลปศึกษา มีหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอน ด้านนาฏศิลป์ ให้แก่นักศึกษา ในสาขาวิชานาฏศิลป์ไทยศึกษา และสาขาวิชานาฏศิลป์สากลศึกษา ภาคดุริยางคศิลป์ศึกษา มีหน้าที่จัดการเรียนการสอน ด้านดุริยางคศิลป์ คีตศิลป์ ให้แก่นักศึกษา สาขาวิชาดนตรีคีตศิลป์ไทยศึกษา และสาขาดนตรีคีตศิลป์สากลศึกษา คณะศิลปศึกษา จะพัฒนาบุคลากร ทั้งในด้านวิชาการ คุณธรรม ส่งเสริมการค้นคว้าวิจัย เพื่อนำมาใช้การผลิตบัณฑิตครู ให้มีประสิทธิภาพ เป็นผู้มีจริยธรรม มีความรู้ที่เพียบพร้อม สามารถนำไปใช้ประกอบวิชาชีพได้ คณะศิลปศึกษา จะก้าวสู่ความเป็นผู้นำ ในการผลิตครูวิชาชีพเฉพาะ ด้านนาฏศิลป์ ดนตรี คีตศิลป์ รวมทั้งเป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้ วิชาชีพด้านศิลปวัฒนธรรม เพื่อให้บริการความรู้แก่สังคมอย่างมุ่งมั่นตลอดไป